สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับเกม Kingdom Come Deliverance Mod ภาษาไทย ตอนนี้นะครับเราก็มาในส่วนของเคล็ดไม่ลับตอนที่ 7 แล้วนะครับ มีชื่อว่าโรงอาบน้ำที่ไม่ได้มีแค่โรงอาบน้ำเท่านั้นนะครับ หลายคนนะครับเมื่อพูดถึงโรงอาบน้ำนะครับ ก็จะนึกถึงแต่การอาบน้ำเท่านั้นนะครับ แต่โรงอาบน้ำใน Kingdom Come Deliverance นั้นมีทำได้มากกว่านั้น เช่น การซักเสื้อผ้านะครับ ถ้าเราสกปรกนะครับ เราสามารถที่จะไปซักเสื้อผ้าที่นั่นได้นะครับ สามารถรักษาบาดแผลนะครับ ที่เกิดจากการต่อสู้ของเราได้นะครับ มีการเพิ่มความเสน่ห์ให้กับเรานะครับ ให้เราดูมีเป็นคนมีความเสน่ห์มากขึ้น สามารถตัดผมนะครับ แล้วลูกเปลี่ยนทรงผมของเราได้นะครับ สามารถโกนหนวดนะครับ หรือเปลี่ยนรูปแบบหนวดของเราได้นะครับ และสุดท้ายเราสามารถที่จะซื้อยาและก็ผ้าพันแผลได้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแวะไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะสามารถหาโรงอาบน้ำได้ยังไงนะครับ โรงอาบน้ำนะครับ บนแผนที่จะเป็นรูปถังน้ำนะครับ ที่มีน้ำเทใส่อยู่นะครับ ในแผนที่นะครับโรงอาบน้ำจะมีอยู่ด้วยกัน 4 แห่งนะครับ ก็คือรัตเท เลเดชโค ซัสซาว และก็ทามเบิร์กครับผม เราสามารถที่จะไปใช้บริการทั้ง 4 แห่งนี้ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะลองไปดูนะครับว่าเราจะไปใช้บริการโรงอาบน้ำได้อย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเดินไปที่โรงอาบน้ำครับ เราก็จะมุ่งตรงไปหามาดามโรงอาบน้ำนะครับ โอเค ในกรณีแรกนะครับ เราจะมาอาบน้ำนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าชุดนะครับที่เราสวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับกำลังเปื้อนนะครับด้วยจุดสีดำนะครับ เราก็ตรงมาคุยกับเจ้าของโรงอาบน้ำหรือมาดามนะ ครับ
God be with you. What can I do for you?
โดยจะเลือกว่าใช้บริการโรงอาบน้ำ ครับ
I'd like to order something here.
And what is it you'd like?
ครับ สิ่งที่เราเลือกนะครับก็คือเราจะเลือกอาบน้ำและซักผ้านะครับ
Proper bath. And my clothes need washing.
As you wish.
โอเคครับ
Do you have the coin?
หลังจากนั้นเขาก็จะขอให้เราจ่ายเงินนะครับ เราก็จะเสียเงินจำนวน 10 คอชเชนนะครับ เราจะต่อรองหรือจ่ายเลยก็ได้นะครับ
Fine. Here it is.
I'm sure you'll be extremely satisfied.
โอเคครับ
Goodbye.
ทางโรงอาบน้ำก็จะทำการซักเสื้อผ้าให้กับเรานะครับ ตามที่เราต้องการครับ เมื่อเรามาดูนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าของเรานั้นจุดสีดำนั้นได้หายไปหมดแล้วนะครับ ยกเว้นจุดสีดำที่เราไม่ได้สวมใส่นะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับสำหรับกรณีที่ ถ้าเรานะครับได้รับบาดเจ็บขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะมารักษาบาดแผลได้ที่โรงอาบน้ำเช่นกัน โดยการเลือกใช้บริการโรงอาบ
I'm interested in your services.
น้ำครับผม
So what are you interested in?
สิ่งที่เราจะต้องเลือกนะครับ ก็คือเราเลือกรักษาบาดแผลนะครับ
I need healing.
เมื่อเราเลือกรักษาบาดแผล แล้วนะครับ
That can be arranged, but you'll pay in advance.
ทางโรงอาบน้ำก็จะให้เราจ่ายนะครับ เราก็จะเสียไป 20 กรอเช่นนะครับ
Fine.
เป็นค่ารักษาพยาบาลครับ
Here it is.
I'm sure you'll be extremely satisfied. Good luck.
การรักษาพยาบาลนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลานะครับกับบาดแผลที่เราได้มานะครับ ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าบาดเจ็บมากก็จะนานมากนะครับ ในกรณีต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะรักษาบาดแผลด้วยอาบน้ำด้วยซักผ้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็สกปรกนะครับ และตัวเราเองก็ลองได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ สุขภาพต่ำมากเลย 35 นะครับ เราก็มาที่โรงอาบน้ำครับ แล้วก็ใช้บริการโรงอาบน้ำครับ
I'd like to order something here.
So what are you interested in?
ครับ สิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ ก็คือรักษาบาดแผลและอาบน้ำและซักเสื้อผ้านะครับ
A bit of everything.
มาทางนี้ทาง
Heal my wounds, have a proper bath.
โรงอาบน้ำก็จะ จัดการทั้ง
Oh, and my garments are in need of laundering.
3 อย่าง นี้ให้กับเรานะครับ โดยที่เราจะต้อง
That can be arranged, but you'll pay in advance.
จ่าย เงิน นะครับจำนวน 30 กรอเชนให้กับ
Fine.
โรงอาบ น้ำนั่นเองครับผม
Here it is.
I'm sure you'll be extremely satisfied. God bless.
ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับบาดแผลเช่นเดิมครับ ว่าเราได้รับบาดเจ็บมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ผ่านไปแล้ว 3 รายการนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ชุดเสื้อผ้าของเรานะครับ ได้รับการทำความสะอาดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ มาดูอันดับต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือตอนสำคัญของเราที่เราสนใจกันนะครับ ก็คือการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณนะครับ ถ้าเราดูนะครับในคุณสมบัติของเราตอนนี้นะครับ ความมีเสน่ห์ของเราอยู่ที่ระดับ 5 นะครับ ซึ่งค่อนข้างต่ำนะครับ เราสามารถที่จะเสริมเสน่ห์เป็นการชั่วคราว ในระยะเวลา 1 วันได้นะครับ
I'd like to make use of the bathhouse's services.
จากการที่ใช้บริการของโรงอาบน้ำครับ
And what is it you'd like?
สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราจะจ่ายเงินสำหรับการใช้ บริการนะครับ
I'd like a private bath for two.
As you wish. Do you have the coin?
ครับ แล้วเขาก็จะเรียกร้องค่าใช้จ่ายจากเราจำนวน 40 กรอเชน
Fine.
นะครับ
Here it is.
I'm sure you'll be extremely satisfied.
และเราก็
Good luck.
จะใช้เวลาอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ใน โรงอาบน้ำนะครับ ก็คือประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนั้นนะครับ เราก็จะ รอให้ ทาง โรงอาบน้ำนะครับ ได้ทำการซักเสื้อผ้า ของเรานะครับ และอาบน้ำให้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ในการเลือกครั้งนี้นะครับ เราก็จะได้ 3 รายการแรกที่เรา ได้ลองเลือกกันไปก่อนหน้านี้มาหมดเลยนะครับ เราก็จะมาดูครับ ว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเรื่อง ความมีเสน่ห์ของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือไปที่ 12 แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่เสื้อผ้าของเรานะครับ มันก็จะทำความสะอาด เสื้อผ้าของเราให้ด้วยนะครับ เราก็จะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ขึ้นมานะครับ จากเดิมจาก 5 เป็นถึง 12 ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ลำดับต่อมานะครับ บริการต่อมาก็คือการตัดผมนะครับ เราสามารถใช้ บริการตัดผม
I'd like to make use of the bathhouse's services.
ได้ที่ โรงอาบน้ำเช่นเดียวกันครับผม
Uh-huh. And what do you want?
เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของตัดผมได้นะครับ ซึ่งในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบนะครับ เริ่มตั้งแต่ undercut ทรงโปแลนด์นะครับ undercut แบบโปแลนด์นี้นะครับ ก็จะคล้ายๆเป็น
No deal.
ที่นิยมมากในยุโรปนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกไม่ต้องการได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตะวันออกนะครับ
No deal.
หรือเราเลือกแบบ ยึดมั่นในสมรภูมินะครับ ก็จะออกเป็นทรงที่เหมาะสำหรับ ออกรบนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็
No
เช่นเดียวกันครับ ออกมาก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกได้ครับ หรือทรงลูกชายของแม่นะครับ ถ้าเรา ทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงมาตรฐานเดิมที่เฮนรี่ได้มาตั้งแต่แรกนะครับ
No
เราลองเลือก undercut โปแลนด์ดูนะครับ เพื่อเราจะลองเปลี่ยนนะครับ เราก็ตอบว่าเราชอบสิ่งนี้
I'd like that.
ครับ
Thank you.
As you wish. Do you have the coin?
จากนั้น นะครับ ทางโรงอาบน้ำก็จะขอให้เราจ่ายเงิน 20 กรอสเชนนะ
Fine.
ครับเพื่อเป็น
Here it is.
การ ตัดทรงนี้นะครับ
I'm sure you'll be extremely satisfied. Take care.
หลังจากนั้นทางโรงอาบน้ำก็จะตัดผมให้เรานะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูว่า หลังจากที่เราได้ทำการตัดผมไปแล้วนะครับ เสน่ห์ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม 12 เป็น 13 ครับ เพราะเราจะได้บัฟตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของการโกนหนวดแล้วก็แต่งหนวดกันบ้างนะครับ
I'm interested in your services.
Uh-huh.
ในการโกนหนวดหรือการตัดแต่งหนวดนี้นะครับ
And what do you want?
เราสามารถที่จะเลือก หัวข้อโกนหนวดได้นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 5 อันนะครับ เริ่มตั้งแต่ ขุนนางชั้นสูงนะครับ
No deal.
ถ้าเราไม่ชอบแล้วก็ ตอบไม่ชอบนะครับ หรือจินตกวีนะครับ ก็จะเป็นทรงหนวดพร้อมกับมีเครานะครับ โอเค ถ้าเราไม่ชอบก็ ก
No deal.
ลับไป ตัวแรกครับ หรือเป็นดยุคแห่งโบฮีเมียครับ ถ้าเราชอบนะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือกได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเลือกครับผม
No deal.
หรือจะเป็นความภูมิใจของนายพรานนะครับ นะครับก็จะมีเคราค่อนข้างสูงนะครับไปจนถึงหูนะครับ
No deal.
หรือ แบบสุดท้ายนะครับ สง่างามตามอารมณ์นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบสบายๆนะครับซึ่งเฮนรี่ก็จะมีมาตั้งแต่แรกนะครับ
No deal.
โอเคครับ เราก็ในตอนนี้เรามาลองเลือกผู้สูงศักดิ์ดูนะครับ เราก็จะมีหนวดเป็นผู้สูงศักดิ์ นะครับ
I'd like that.
หลังจากนั้นเมื่อเราตอบชอบไปแล้วนะครับ
Thank you.
But of course.
ทางร้านก็จะ คิด เงินกับเรานะครับเราก็จะเสีย
Money first, though.
ค่าใช้จ่าย 15 กรอเช่นนะครับ
Fine. Here it is.
I'm sure you'll be extremely satisfied. May the Lord watch.
เช่นเดียวกับการตัดผมนะครับการทำหนวดนั้นก็จะ ทำให้เราได้ค่าเสน่ห์เพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากว่าเรามีบัฟของการตัดผมไปแล้วนะครับฉะนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาสุดท้ายแล้วครับเรื่องของการซื้อยาและก็ผ้าพันแผลนะครับ ในโรงอาบน้ำนั้นเราสามารถที่จะมาซื้อขายกันด้วยที่
Bye.
เลือกเรื่องการค้านะครับเราสามารถที่จะ ไปในส่วนของหมวดอาหารนะครับก็จะมียาหลากหลายชนิดนะครับรวมถึง แล้วก็อื่นๆก็จะมีเรื่องของผ้าพันแผลนะครับเราสามารถที่จะเลือกซื้อผ้าพันแผลตามที่เราต้องการนะครับ หรือไปเลือกยานะครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคต่างๆนะครับ หรือว่ายาดอกดาวเรืองที่จะรักษาเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับ โอเคครับเราจะต่อรองหรือปิดการซื้อขายเลยนะครับ โอเคครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับกิจกรรมทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ในโรงอาบน้ำนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับ มันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ มันคือสุดยอดกว่านั้นก็คือถ้าเรานะครับ พัฒนานะครับทักษะการพูดของเรานะครับให้ถึงเลเวล8นะครับ และเราได้เลือก คุณลักษณะพิเศษจินตกวีนะครับ มันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น นะครับคุยกับผู้หญิงได้ดีขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับเราสามารถใช้บริการห้องอาบน้ำได้ฟรีๆนะครับนั่นคือนะครับทั้งหมดที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนะครับ
Mother of God,
ไม่ว่าจะ เป็นซักผ้าหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เราสามารถที่จะใช้
you look like you've been assaulted.
I'm interested in your
บริการ ได้ฟรีเลยนะครับอย่างเช่นในกรณี
services.
And what is it you'd like?
นี้นะครับ ผมก็จะลองมาใช้บริการนะครับรักษาบาดแผลและอาบน้ำรวมถึงซักเสื้อผ้านะครับแต่เดิมนั้นเราจะต้องจ่ายถึง
I certainly need a physician to treat my wounds.
30 กรอเช นนะครับในแต่ละครั้ง แต่ถ้าเป็นกรณีนี้เรามี
Then a hot bath and laundering my clothes.
คุณลักษณะพิเศษ
I'm sure you'll be extremely satisfied.
จินตกวีนั้นแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินใดๆเลยนะครับ
Good luck then.
เห็นไหมครับสบายจริงๆนะครับ ทีนี้นะครับเราจะสามารถที่จะมารักษาแผลซักเสื้อผ้าทำความสะอาดตัวหรือจะทำกิจกรรมเพื่อเสริมเสน่ห์ของเราได้โดยที่เราไม่ต้องเสียกรอชชั่นใดๆเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ
I'd like to make use of the bathhouse's services.
ไม่ว่าเราจะ
Uh-huh. And what do you want?
มาใช้บริการอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นจะมาตัดผมหรือจะโกนหนวดนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจอีกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเฮนรี่ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องมีเงินหรือไม่ต้องมีเงินเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โรงอาบน้ำนะครับ โดยที่เรา ไม่จำเป็น
I'd like that. Thank you.
ที่จะต้อง ใช้เงิน
I'm sure you'll be extremely satisfied.
นะครับ โอเคครับวันนี้เราก็
May the Lord watch.
ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ เพื่อนๆนะครับ คงจะได้รับ ความสนุกนะครับ กับเกมมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ดูวิดีโออันนี้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ